ไม่ต้องปิดหรอกปล่อยไปเลย คือนะได้แล้วครับ ได้แล้วครับได้นะ นะครับปลาไก่มายามค่ำคืนด้วยนะครับ หมายนี้ช่วงนี้ มีปลาไก่เข้า ใส่กี่โลไม่รู้ มาแล้วครับ นี่ครับมาใกล้ครับกล้องครับ มาใกล้ไฟสาดมาเลย เออมา มาเลยครับมามาแล้ว มามาค่ำคืนนี้ นี่ครับ แจมๆเลยเข้ามาใกล้เลย สวย นี่ครับโอ้โห นี่ครับผลงานปลากายกับปลามะ สองชีวิตดึงไปสามได้มาสอง ถือว่าโอเคสำหรับ เวลา หกชั่วโมงนะโอเคครับ สวัสดีครับนะวันนี้มาพบผมครับกับนายาคนละคันเบ็ดตกปลานะครับวันนี้ผมพาน้ามาอยู่ที่บางปะอินนะครับนี่มาชมบรรยากาศของบางปะอินก่อนเลยค่ำๆตะวันใกล้ตกดินแล้วนะครับนี่บรรยากาศเราอยู่ประมาณ นี่ครับบรรยากาศค่อนข้างจะ ย้อนแสงนิดนึงนะครับแล้วนะ นี่บรรยากาศน้ำขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะ น้ำณเวลานี้นะครับนี่ มาลุ้นดูว่าเราจะมีผลงานหรือเปล่านะสำหรับค่ำคืนนี้นะดึกๆแล้วเราก็จะแยกย้าย ก่อนอื่นก็ฝากนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับนายาคนละคันเบ็ดตกปลาด้วยครับนะนะ โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วทยอยลงเบ็ดครับผม โอเคครับไป นี่ชมบรรยากาศ ช่วงนี้น้ำกำลังมาปลากำลังเข้านะครับช่วงนี้ ค่อนข้างจะ นักน้ำนักตกปลาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับเพียบเลยบรรยากาศกำลังดีมากนะครับช่วงนี้นะ เครื่องดื่มเย็นๆนะครับจะสุดยอดมาก โอเคเดี๋ยวทยอยลงเบ็ดนะ
มาแล้วครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ วัดนี้ครับ เอาลุ้นดูว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับสูตรนี้นะครับ นะ มาดูกันเลยครับมีตัวไหมได้ลุ้นไหม มันดึงนะครับเมื่อกี้ดึงอยู่ ให้น้องเขาเล่นดูว่าเป็นไงบ้างอ่าดูนะครับทีมงานของเราจะมีตัวไหม ส่วนมากจะไม่ได้นะครับทีมงานเราฟาวตลอดนี่ครับ วัดฟาวตลอดมีตัวไหมไม่มีครับสูตรนี้ครับสามชิ่ง โอเคครับผมไม่ติดครับโอเคครับตัดมา มืดๆหน่อยนะครับนู่นขึ้นแล้วกระโดดขึ้นนานครับอือหือปลากายครับ นานาปลากายเตรียมตัวตักเลยอันนี้ครับมืดๆหน่อยนะครับช่วงนี้ กระโดดขึ้นน้ำไปแล้วปลากรายครับผมกินเหยื่อลูกกุ้งนะครับนะนะมาแล้วดึงมาแล้วครับดึงมาแล้วครับ ดึงมาแล้วโอ้จะเข้าแล้วครับเข้าฝั่งแล้วครับลากออกเลยครับ มืดๆหน่อย ไฟอาจมืดๆหน่อยนะครับขึ้นน้ำมาแล้วตืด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  ตักครับตักครับตักครับอือหือ เมื่อแล้วทีมงานเรียบร้อยครับนี่ มาแล้วครับทีมงานเรานะครับ เรียบร้อยครับแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไม้หลักหน่อยครับผมโอเคโอเคครับผมมาแล้วครับหนึ่งตัวมืดๆนะครับปลากายครับนี่ครับ นี่ไม้มาหน่อยครับไม้หลักมาหน่อยครับ ครับ มาเลยครับมาเลยครับ
เน็บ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 
ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ที่
เอาให้ตัวใหญ่ได้ไงอ่ะมาแล้วครับแล้วนะ
แม่น้ำ
แม่น้ำ
แม่น้ำเจ้าพระยามีปลากายด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว มีครับมีครับปลากายเราได้มา
ตัวใหญ่มากเลยครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออ เออเปิดไฟแจ้ง
ตัวใหญ่มากนะครับ
อ่ะหนูไปถือพี่ถืออันนี้กล้องส่องไหมอ่ะ ส่องไฟมาให้พ่อ อ่ะฮะ ครับผมนะนะ <coughs> นั่งอยู่พักหนึ่งลากแล้วครับปลากาย บางปะอินนะ นี่ครับค่ำคืนนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะครับนะนะปล่อยช็อตจะยาวเลย
ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียว
วันนี้เหยื่ออะไรวะดูก่อนดิ เหยื่อลูกกุ้งนะครับนะนะนี่ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ มาชิมก่อน
ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ
โอ้ นั่งอยู่ด้วยว่าจะไม่มีปลา อะไรมากิน
ปลาใหญ่มา
กินลูกกุ้งนะครับนี่ เราจะกินลูกกุ้งนะครับนะเราเอาใช้กุ้งนะวันนี้ หนูไปส่องไฟมาทางก็จะอย่าสอนอย่าย้อนสอนลูก เดี๋ยวนะ
ส่องตรง
เดี๋ยวนะครับ
นี่เออ
เปิดไฟให้สุดเลย เดี๋ยวพ่อจะ
มันมองไม่เห็นปลาไม่ส่องให้ดูตัวปลา เออนั่นแหละเออ
ส่องไป ที่ตัก เดี๋ยวเราไล่ออกปุ๊บ นิดนึง
เสียงธรรมชาติ โอ้ปลาตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
มองไม่เห็นไฟครับไฟไม่ได้อยู่ด้วยนะ ไฟไปสาดเล่นหมด
ไม่บอกแล้วแม่ ไม่เชื่อเลย ต้องส่องให้พ่อเห็น
ปิดก่อนนะ
ไม่ต้องปิดหรอกปล่อยไว้เลย นะได้แล้วครับ ได้แล้วครับได้นะ นะครับปลากายมายามค่ำคืนด้วยนะครับ หมายนี้ช่วงนี้
อย่าส่งโดนปลามันมองไม่เห็น
มีปลากายเข้า ใช้กี่โลไม่รู้ เอาละครับ นี่ครับมาใกล้ครับกล้องครับ มาใกล้ไฟสาดมาเลย เออมา ว่าเข้าหาคนดิไฟอะ ไฟสาดเข้าตัวคนเลยเออให้มันแจม เออ นี่ครับนะ ปากกายบางปะอินนะครับนี่ครับเราอยู่ที่บางปะอินนะ อือหือได้มาหนึ่งตัวโอเค โอเคครับ เอากล้องนะ มาแล้วครับมาแล้ว ค่ำคืนนี้ แจ่มเลยเข้ามาไกลเลย ช่วย หนึ่งแต้มโอเคครับ โทรศัพท์มาโทรศัพท์มา เอามา ครับแล้วนะ ไปจากเรามาถึงนี่เท่าไหร่วะ เกือบหกโมงนะลงเบ็ดมาดูผลงาน เที่ยงคืน งานของเรา สองชีวิตนะครับดึงไปสามที ได้มาสองตัว ครับผลงาน นี่ครับผลงานปลากายกับปลามะ สองชีวิตดึงไปสามได้มาสอง ถือว่าโอเคสำหรับ เวลา หกชั่วโมงนะโอเคครับ ไป เอาไปใส่ฟ้าเอาไปใส่ถังเลย นี่ครับผลงาน ไปสีไงแกแล้วไม่ขยับตัวไม่ได้ไง